สวัสดีค่ะทุกคน พี่พันนีนะคะแนะนำตัวเองก่อน <laughs> พี่พันนีนะคะ เป็นคนชนเผ่าลีซูนะคะ ก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานะคะ ตอนนี้อยู่ที่รัฐเวอร์จิเนียเนาะวันนี้พี่ก็กินอาหารดอยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าอยู่บ้านเราเขาเรียกว่าอยู่ง่ายกินง่ายนะคะ เอ
I'm trying to make this stand up.
ซี <laughs> เดี๋ยวแป๊บ
Mommy,
หนึ่งนะทุกคนมันเป็นชีวิตประจำ
did you heard what I said?
วันของพี่
Mommy, did you heard what I said?
มากที่มันเป็นอย่างนี้นะ I'm gonna take your iPad away นะ
Mom, it's yours.
นะ But mine is why you had it. แล้วก็อะไรวะถึงไหนแล้ววะเนี่ย โอเค เป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายนะ ถ้าอยู่บ้านเรานะ แต่มาอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ยากกินยากนะคะ คือเราไม่ได้แบบ อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่ได้ชอบอาหารพวกเนยชีสนะมันก็เลยแบบกินอะไรกินของแพงนะคะ นี่คือแพงนะบอกเลยที่นี่นะ อาหารไทยแพงนะ อาหารเอเชีย ผักเอเชียแพงนะ แพง <laughs> แพงกว่าของบ้านเขานะทุกคน โอเค อ่ะ ก็กินเถอะค่ะ พูดเยอะเนาะบ่นไป <laughs> นี่ก็กินกับข้าวนะฮะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ นี่คั่วมะระ มะระนะ เหมือนมะระขี้นกแหละ แต่ว่ามันใหญ่กว่าแค่นั้นเอง คั่วใส่หมูนะคะ นี่ มันไม่มีโต๊ะให้วางละ ร้อนๆเลย วางได้ไหมมาวางข้างๆ กินข้างๆเนี่ย ผสมตรงนี้ วางตรงนี้ก็เดี๋ยวกลัวกินไม่หมด วางเลยไหม วางไหม มีทุกอย่างนะ ช่องของพี่นะ ความรบกวนนะ ท่านน้องก็เปิดโทรศัพท์อีกละ วางตรงนี้เนาะ Just leave there, okay? Why you annoyed?
I didn't say anything or do anything.
You see in front mama camera?
They can't even see me.
But see the cup. You move the cup, go and come back. อร่อยนะ
How else am I going to pick it up?
<coughs> กลิ่นที่เข้าคอ แล้วก็มี ผักขมดอยนะคะ ผักขมดอยด้วยค่ะ ต้มใส่
Mommy, you didn't put any egg yolk in there.
ไข่นะ คะ
Mom? You didn't put any egg yolk.
ร้อน
Mom.
เอ๊ะหยกมันไม่มีแล้วลูกมันละลายหมดแล้ว
Mommy? How could you lose egg yolk when it's literally on?
มันละลายไปหมดละหา ไข่แดงนะ
When it's an egg, Mommy. How could you lose the egg yolk when it's an egg?
หา ไข่แดงละลายเดี๋ยวแม่เจาะไข่แดงละลายหมด ผ่านไปแล้ว4 นาทีไม่ถึงไหนเลย กินไม่ถึงไหน4 นาทีไปละ มีผักด้วยเมื่อวานกินลาบนะ ก็เลยมีผัก วันนี้ ฝนเคลิ้ม เคลิ้มค่ะ แต่ว่ายังไม่ตก แต่เมื่อคืนอะ ตกนะเมื่อคืนตก ทั้งคืนเลยตกปล่อยๆนะ น่าจะมีเห็ดอะ มาอยู่ที่นี่เห็ดก็ไม่รู้จะไปเก็บที่ไหนนะทุกคน ป่าที่นี่มีไหมมีเยอะป่ามีเยอะแต่ว่ามันใช่ป่าเห็ดไหมไม่รู้นะ พริกตอนนี้เผ็ด เท่ากับที่บ้านเราเลย อร่อย ความขมนะ ไม่ค่อยได้เท่าบ้านเรา มันขมแบบอ่อนๆนิดๆนะ บ้านเราจะขมเยอะ ของคั่วแห้งมันต้องใช้เวลาเคี้ยวนานๆ ให้ร้อนทำเผ็ด ไม่ตายเหรอ น้ำตาแตกคือทีเนี้ย กินเสร็จแล้ว ไม่เห็นกล้อง นะ ไหนเห็นกล้องหน่อย Hello จ้า เป็นมิเชลนะคะ มิเชล ชื่ออะไรนะ
มิเชล
มิเชลนะคะ ไป ทุกคน8 นาทีแล้ว เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ